ผมไม่เคยคิดอยากเป็นครู
แม้ต้องไปสอนหนังสือในโรงเรียนกลางเขื่อนที่ไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำประปา
พอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลย
แต่ครูมือใหม่อย่างสองก็พยายามสอนลูกศิษย์ที่มีอย่างเต็มที่
โรงเรียนนี้มีเด็ก
โคตรเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจู
โดยมีไดอารี่จากครูคนก่อนเป็นคู่มือ คือเรื่องราวประทับใจจากภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้คิดถึงวิทยาที่ทำรายได้เกือบ 100 ล้านเป็นเรื่องแรก
เธอชื่อแอนครับ เป็นครูคนก่อนของที่นี่
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร
ในปีนี้
เนี่ยเหรอครูแอน
แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งยังมาจากชีวิตจริงของสามารถสุทธะครูประจำโรงเรียนบ้านกอจัดสรรสาขาเรือนแพจังหวัดลำพูนที่ทุ่มเทสอนศิษย์มากว่า 10 ปี
ห้องเรียนสาขาเรือนแพเนี่ยเปิดบริการทางการศึกษาเพื่อเด็กที่เป็นลูกชาวประมงที่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ที่โรงเรียนแม่คือโรงเรียนหลักโรงเรียนแม่ก็จัดสรรดังนั้นว่าการเดินทางตรงนั้นมันลำบาก ทำทุกอย่างเองหมดตั้งแต่ เพราะว่าที่โรงเรียนผมมีครูคนเดียวครับผมแล้วก็มีนักเรียนน้อยมี7คนแต่ใน7คนก็ต่างระดับชั้นกัน ตั้งแต่ที่โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่อนุบาล1ถึงป.6
เป็นเรื่องของความตั้งใจของจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างเงี้ยจะเห็นว่าในหนังก็มีหลายๆซีนหลายๆฉากที่บางครั้งเด็กไม่ตั้งใจเรียนก็ไปตามกลับมาบ้างหรือเด็กถามว่าเรียนไปแล้วเอาไปใช้อะไรคณิตศาสตร์เยอะๆอย่างนี้โตไปของก็จับปลาอะไรเงี้ยเราจะแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณความเป็นครูค่อนข้างเยอะครับ
ตอนแรกที่เราเขียนบทไปเราจะถามคำถามตัวเองเสมอว่าเป็นเราเราจะทำไหมเป็นเราเราจะทำอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วถ้ามีคนมาถามมันคืออะไรคือคุ้มไม่คุ้มหรอคือถ้าเราคิดว่าไปสอนเด็กจำนวนน้อยแล้วไม่คุ้มมันจะไม่มีทางมีโรงเรียนเล็กๆแบบนี้ไม่มีทางที่การศึกษาจะไปถึงเด็กๆพวกนี้ผมรู้สึกว่าเนี่ยอย่างน้อยสุดเราจะพยายามจุดประเด็นเล็กๆเหล่านี้ฮะโอเคแหละเราอาจจะพูดมันในเชิงหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดมันแบบเข้มข้นมากแต่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยสุดมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถทำให้คนทั่วๆไปเริ่มสนใจและเริ่มพูดถึงกันมากขึ้น
หลังความสำเร็จค่ายหนัง GTH ได้มอบเงิน 300,000 บาท เพื่อสนับสนุนการศึกษา เป็นทุนอาหารกลางวัน และทุนซ่อมแซมสถานศึกษา สานฝันครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านก็จัดสรรสาขาเรือนแพต่อไป